พูดถึงสงกรานต์แทนที่จะสาดน้ำสาดความสนุกใส่กัน แต่ว่ากลายเป็นสงกรานต์สาดเลือดค่ะสำหรับวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่เล่นน้ำสงกรานต์เสร็จจะกลับบ้าน แต่ว่าไปไม่ถึงบ้าน ถูกกลุ่มคู่อริรัวปืนยิงใส่ไม่ยั้งติดตามจากการรายงานของคุณอรรถพลดวงจินดาในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ยิ่งกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนเพราะเล่นควงทั้งปืนสั้นและปืนลูกซองยาววิ่งไล่กระหน่ำยิงแบบไม่ยั้งรัวๆถึง 8 นัดแก๊งวัยรุ่นซิ่งรถจักรยานยนต์เข้ามาก่อเหตุยิงใส่คู่อริถึงถิ่นบริเวณศาลาประชาคมตำบลเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษช่วงเที่ยงคืนวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บสาหัสอีก1คนก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี เช้าวันนี้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคราบเลือดอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ของนายพีรพันธ์อายุ 15 ปีผู้เสียชีวิตที่ล้มอยู่ริมถนนส่วนนายณัฐพลอายุ 18 ปีคนเจ็บถูกยิงเข้าที่ศีรษะอาการยังโคม่าถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอุบลราชธานี ไม่ทันข้ามคืนผู้ก่อเหตุคือนายกัมปนาทอายุ 28 ปีติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.น้ำเกลี้ยงเมื่อช่วงเช้ามืดโดยชุดสืบสวนเข็นสอบอย่างหนักพบว่ามีผู้ก่อเหตุร่วมเกือบ10 คนส่วนสาเหตุก็แค่เขม่นหน้ากันหลังจากไปเล่นน้ำสงกรานต์พบว่าผู้ก่อเหตุเคยมีประวัติทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่บ่อยครั้งแต่ล่าสุดยังปฏิเสธไม่ใช่มือยิง เหตุการณ์นี้ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ถึงกับเข่าทรุดร่ำไห้ไม่คิดว่าลูกชายคนเดียวเพิ่งจะอายุแค่ 15 ปีมาขอไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนไม่นึกว่าจะเป็นการพูดจาครั้งสุดท้ายเพราะลูกชายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครมาก่อนยากจะทำใจเมื่อลูกชายจากไปก่อนวัยอันควร
บ่ดื้อบ่เว้าหยาบบ่หยังกับไผบักนี่บ่มีเรื่องกับไผ ไผสิหยังกะสร้างมันยังดีหมดลูกหนูอ่ะตีคนบ่เป็น พวกอายเพิ่นเลยเอาไว้เบิ่งมันไว้เพิ่นก็ว่าบ่ต้องห่วงมันอยู่นำพวกกูกูบ่ให้มันไผมันเฮ็ดหยังมันบ่เคยไปมีเรื่องกับไผเนี่ยหมู่น้องอายเพิ่นมาสองคนมานำเบิ่ง เราบ่เคยมีเรื่องกับไผ
ตำรวจสภ.น้ำเกลี้ยงอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลตามตัวผู้ก่อเหตุเกือบ10 คน ส่วนนายกัมปนาทแม้จะปฏิเสธเสียงแข็งแต่หลักฐานมัดตัวแน่นตำรวจเตรียมนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนในที่สาธารณะ อรรถพล ดวงจินดาประเด็นเด็ด7สีรายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ